สวัสดีทุกคนนะครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ HereHuad Channel นะครับ นี่ครับ จากคลิปที่แล้วบอกว่าครบ 50 ไลค์จะมาเปิดอันนี้ฮะ ก็มาอย่างรวดเร็ว <laughs> เหมือนอยากให้เจ๊งครับ ก็ขอบคุณทุกไลค์ด้วยนะครับ เหมือนเป็นกำลังใจให้กันเนาะ ครับผมก็มาเริ่มจากนี่ครับ เหมือนกากที่สุด ไม่ต้องจัดแล้วฮะ มาใบแรกครับ มาฮาเมสโรดริเกส เย็ดเป็ดนะครับ ก็ประมาณ5โอ้ยเมื่อกี้หลุด ประมาณ500 บาทนะฮะ มา ก็ได้ประมาณ ตีต้องได้ประมาณ 35M ครับ มาใบตัวที่2โทมัสมุลเลอร์ แววเจ๊งมาแล้ว 5 ต่อมา11 ต่อ แพงสุดก็คือ อิบราฮิโมวิชครับ นี่ต่อมาก็คริสเตียโนโรนัลโด อิบามา เอ้ย โรนัลโดมาว่ะ KOL ครับ ตัวที่2 อิบบา นัสรี โอเค ต่อครับ ตอนนี้ก็ได้ประมาณ 8M เฮ้ย เหลืออีก 27M ครับ ดอกบา เอ้ย อิบรามา มาผิดปีต้องมาเมื่อกี้ดิ ก็ประมาณ 12M ครับ ลามอส ดอกบามา โอ้โห 13M ประมาณนั้น โอ้ย จัดกันหน่อยนะฮะ มา อย่างละครึ่งครับ 15 เลย มา ปอกบามาคือจบ ไป โอ้ เตียโก้ซิวา กี่เอ็มแล้ววะ ไม่ต้องนับละ มา โอ้ สเตอร์ลิต โอเคฮะ มา จะเจ๊งแล้วฮะ ต่อไปก็จัดหน่อยมา 5 ตัวพอครับ เขาบอกว่าจัดมาไม่เกี่ยวนะ แต่ก็ทำกันทุกคนแหละ มา ตอนเอสมานี่ จบแบบคุ้มสุดๆฮะ ไปแรก เอ้ย ฟันเดอร์ซา เหมือนจะคุ้มแล้วนะตอนเนี้ย น่าจะ โอเคฮะ มา ใบที่2อาชาวินครับ โอเค หมดแล้วครับ ก็คลิปนี้ก็อย่าลืมไลค์กันด้วยนะ ไลค์ให้เยอะๆเหมือนคลิปที่แล้วด้วย โอเคครับ ขอบคุณทุกคนครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ